ดังเช่นพวกเราทั้งหลายทั้งปวงถ้านั่งโดยไม่ขยับเลยทั้งสองสามชั่วโมงก็ถือว่าจะเป็นจะตายและทรมานและก็คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องเอามาเป็นประโยชน์ว่าเราจะต้องตายจากโลกนี้ก่อนจะตายเราจะต้องทรมานด้วยอาการแห่งความแก่ด้วยอาการแห่งการหมดเรี่ยวหมดแรงและอาการแห่งโรคภัยไข้เจ็บที่คนแก่ทั้งหลายทั้งปวงเขาไม่อยากจะอยู่เขาไม่อยากที่จะมีชีวิตยาวนานเขาอยากจะรีบตายเพราะเขาอยากจะหนีทุกข์แต่ก็หนีไม่ได้นั่นก็แปลว่าทุกขเวทนาจะบีบคั้นทุกตัวตนทุกคนเราก็จะต้องใช้สถานการณ์แห่งความทุกข์นี้มาเตือนตนว่าขอสักทีเบื่อหน่ายจากการที่จะต้องถูกบีบคั้นเจ็บ ทั้งเนื้อทั้งตัวเจ็บทั้งใจและจะต้องกลับมาเจ็บอีกไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นนั่นก็จะทำให้เราเกิดความอดกลั้นอดทนที่จะพัฒนาตัวตน ไปสู่การ เข้มแข็งในจิตใจเพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นสติเป็นปัญญาสิ่งที่จะต้องอดทนที่มากมายที่สุดก็คือกิเลสที่เย้ายวนเราตลอดเวลาเราทั้งหลายเคยมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตไม่ว่าในชาตินี้หรือชาติใดๆก็ตามความเพลิดเพลินสนุกสนานจากการดูจากการฟังจากการดมจากการลิ้มรสจากการสัมผัสมันติดอกติดใจมาข้ามภพข้ามชาติเมื่อมาชาตินี้เมื่อจะประพฤติปฏิบัติก็จะกลายเป็นคนหวนกลับไปคิดว่าบานี้ถ้าเราไปกินที่นั่นที่นี่ก็จะอร่อยอร่อยสบายตัวสบายใจได้ไปฟังได้ไปดูก็จะเพลิดเพลินได้ไปดมได้ไปสัมผัสร่างกายก็จะมีแต่ความสุขสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ จะกลับเข้ามาเย้ายวนเราให้เรานั้นเบื่อหน่ายในการปฏิบัติต้องอดกลั้นอดทนจะต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจและรู้ตามทันว่ากิเลสนั้นไม่ปรารถนาที่จะให้เรานั้นมีความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติไม่ต้องการให้เรามีความเข้มแข็งต้องการให้เราเป็นทาสอ่อนแอจะต้องหามาเสพเหมือนกับเราจะต้องเป็นผู้ที่ <coughs> ตกอยู่ใต้อำนาจที่จะต้องถูกบังคับบัญชาถูกบงการโดยกิเลสทั้งหลายทั้งปวงดังนั้นผู้คนทั้งหลายจะต้องมีความอดกลั้นอดทนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยากลำบากในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุกขเวทนาที่เกิดทางร่างกายและจิตใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเย้ายวนจะต้องมีความอดทนต่อบรรดากิเลสทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็จะเป็นขบวนการขั้นต้นในการที่เราจะเป็นผู้ ตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติเมื่อเราตกลงเมื่อเราได้รู้กติกาแล้วเราก็จะต้องเตรียมตัวและจะต้องยอมรับว่าจะไม่สนุกไม่สบายแต่ผลที่ได้มาจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าเหมือนกับบรรดาอริยบุคคลทั้งหลาย ได้ไปนั่งตามป่าตามเขาตาม <coughs> ต้นไม้ต่างๆที่ว่างที่สงบต่างๆก็ไม่ได้มีความสนุก ไม่ได้มีความสบายเหมือนนอนอยู่บ้านที่อยู่บนเบาะอยู่บนที่อันนุ่มนวลมีอากาศและมีที่ป้องกันแต่ในที่สุดเขาก็กลับได้รับผลอันยิ่งใหญ่ด้วยสติปัญญาในไม่ต้องกลับมาทุกข์ทรมานกลายเป็นคนอยู่แบบไม่มีอะไรที่มีอิทธิพลกับชีวิตได้ดังนั้นขันติจึงเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ขันตินั้นสมบูรณ์ต้องตั้งใจแน่วแน่ว่าการเจริญกรรมฐานนั้นถึงจะต้องทุกข์ยากลำบากอาจจะต้อง สูญเสียความสุขทางโลกไปก็ต้องได้มาเรื่องความสุขของทางธรรมเป็นเรื่องที่ควรที่จะต้องมีความ ซื่อสัตย์กับการที่เราจะมุ่งไปสู่การพ้นทุกข์นี่ก็จะทำให้เกิดความเก่งกล้าใน เรื่องสภาวะธรรมเนื่องในสภาวะเหมือนพระพุทธเจ้าก็ทรมานเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าถ้ากระดูกจะแตกเนื้อเลือดจะหาย เลือดจะเหือดแห้งไปจะเป็นอะไรก็ตามก็จะไม่ยอมที่จะละทิ้งในการปฏิบัติจะบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งได้ถึงตรัสรู้นั่นก็แปลว่าต้อง ใช้ความเข้มแข็งและใช้ปัญญาและใช้จิตใจที่ <coughs> มั่นคงมีสัจจะในที่สุดก็จะได้บรรลุนี่ก็คือสิ่งที่ผู้ประพฤติปฏิบัติจะต้องระมัดระวังและจะต้องมีการเสริมสร้างให้เกิดกำลังใจตลอดเวลาเพื่อให้สมประสงค์จะตามของเรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจว่าเมื่อเรามีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นผู้ยอมรับแล้วว่าการปฏิบัติเป็นของมีค่าเราก็ต้องมาพิจารณาในเรื่องของขบวนการดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายมีอินทรีย์ที่แตกต่างกันไปหลายคนก็ไม่เข้าใจคำว่าอินทรีย์อินทรีย์คืออะไรอินทรีย์นั้นก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะผลักดันให้คนนั้นเกิดความขยันหมั่นเพียรเกิดการบำ <coughs> การบำเพ็ญเพียรที่ถูกต้องและได้ผลอินทรีย์ที่ตามตามในพระพุทธศาสนาก็คือมีเรื่องศรัทธามีเรื่องวิริยะมีเรื่อง <coughs> ศรัทธาวิริยะมีเรื่องปัญญามีเรื่องสติมีเรื่องสมาธิซึ่งมีอยู่ในตัวทุกคนเรามีศรัทธาศรัทธานี้ก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เมื่อมีศรัทธาแล้วเราจะต้องเป็นผู้มีความเพียรมีความวิริยะมีความวิริยะต่อสู้กับกิเลสต่อสู้กับความ ทุกข์ยากลำบากและจะต้องต่อสู้กับความเบื่อหน่ายนี่ก็ถือว่าเป็นข้อที่จะทำให้เราพัฒนาในที่สุดเราก็ต้องใช้ปัญญา ปัญญาก็พิจารณาตามความเป็นจริงเพื่อไม่ให้เกิดความโง่เขลาหรือเป็นความงมงายและเราจะต้องเป็นผู้มีสมาธิจิตใจตั้งมั่นในสิ่งที่เราทำในที่สุดก็จะต้องเป็นผู้มีสติคอยเตือนตนไว้เสมอ ว่าอย่าได้เป็นผู้อ่อนแอไม่ว่าในข้อใดในการกระทำใดๆก็ตามเตือนตนอย่าให้ออกนอกทางอย่าให้น้อยไปอย่าให้มากไปเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ดังนั้นอินทรีย์ก็จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมศรัทธานั้นเขา มีคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ว่าศรัทธานั้นจะต้องให้เกิดให้เสมอกันกับปัญญาเพราะว่าถ้า ศรัทธามากไปไม่มีปัญญาก็จะกลายเป็นความงมงาย จะเป็นความไม่รู้จะกลายเป็นการหลงเป็นการที่ทำอะไรด้วยสุดโต่งนี่ก็คือสิ่งที่ ท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เตือนมาว่าศรัทธานั้นเราจะต้องประกอบไปด้วยปัญญาให้เกิดความพอดีความพอเหมาะความพอควรนี่ก็จะต้องเสมอกันส่วนวิริยะกับสมาธินั้นก็จะต้องให้เสมอกันอย่าให้มีอะไรล้ำเหนือน้อย น้อยกว่ากันนั่นก็เป็นคู่ที่สองที่เราจะต้องทำและปรับให้เสมอกันมิฉะนั้นจะกลายเป็นผู้ไม่มีความพร้อมในร่างกายส่วนสตินั้นเป็นสิ่งที่จะต้องมีตลอดเวลาและทุกคนก็มีน้อยอยู่แล้วจะมีมากเท่าไหร่ก็ไม่มีความเสียหายศรัทธาที่กล้ามากเกินไปจะทำให้เราเกิดความงมงายขาดเหตุขาดผลจะไม่เกิดปัญญาจะไม่เกิดความรู้ความเข้าใจศรัทธาอ่อนไปก็จะทำให้เลื่อมใสน้อยจะทำให้กลายเป็นคนที่ชักชวนที่จะหลบจะหนีจะเป็นคนที่บ่ายเบี่ยงตลอดเวลานั่นก็จะต้องรักษาศรัทธาให้เกิดความพอดีให้เกิดความเหมาะสมไม่ให้มากไปไม่ให้น้อยไปนี่ก็เป็นสิ่งที่ ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าก็ได้เป็นผู้บอกสอนกับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายให้ระมัดระวังเรื่องศรัทธาอย่าให้มากไปอย่าให้น้อยไปและในที่สุดก็จะต้องใช้ปัญญาเป็นสิ่งควบคู่เพราะปัญญาที่กล้ามากเกินไปก็กลายเป็นคนคิดมากฟุ้งซ่านกลายเป็นคนสงสัยทุกเรื่องกลายเป็นคนคัดค้านกลายเป็นคนที่จะต้องเอามาเปรียบเทียบเพราะเคยรู้เคยอ่านเคยคิดแล้วไม่ตรงกับสิ่งที่ เขาได้ประพฤติปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ได้สอนก็จึงกลายเป็นคนความคิดออกนอกลู่นอกทางก็จะกลายเป็นฟุ้งซ่านเสียเวลาและก็เสียโอกาสปัญญาที่น้อยไปนั้นจะกลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เป็นผู้ที่ไม่ได้เข้าถึงความเป็นจริงไม่ได้เข้าถึงความยุติธรรมดังนั้นปัญญาก็ต้องให้พอดีไม่มากไปไม่น้อยไปให้ควบคู่ไปกับศรัทธาก็จะทำให้เกิดเป็นพลังเรียกว่าอินทรีย์คู่ที่หนึ่งส่วนความวิริยะนั้นถ้าบางคนก็ขยันหมั่นเพียรมากมายเกินเหตุก็จะทำให้จิตใจฟุ้งซ่านจะทำให้พุ่งพล่านเหมือนคน เครื่องร้อนจัดนี่ก็แปลว่าเราจะต้องระมัดระวังเราจะต้องทำวิริยะให้พอดีพองามบางคนก็วิริยะอ่อนไปก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจกลายเป็นคนหนีกลายเป็นคนที่จะหลบเลี่ยงกลายเป็นคนหาความสุขการนั่งการนอนเพลิดเพลินไม่อยากจะทำอะไรนี่ก็จะต้องรักษาความสมดุลระหว่าง ความวิริยะความเพียรนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้เกิดความสมดุลให้เกิดในจิตใจเราเราจะต้องเป็นผู้มีสมาธิบางคนก็มีสมาธิมากสมาธินั้นมันจะลงลึกไปในเรื่องของความสงบในเรื่องของฌานจะทำให้เกิดติดในสุขติดในสุขก็จะกลายเป็นคนที่เข้าภวังค์กลายเป็นคนที่ไม่ได้เข้าใช้สู่การมีสติเพื่อจะพิจารณาด้วยเกิดปัญญาดังนั้นสมาธิที่มากเลยก็จะเกิดความสุขในเรียกว่าเข้าไปอยู่ในอารมณ์ของฌานบางทีบางคนก็อาจจะมีสมาธิน้อยไปก็ทำให้ไม่มีความสงบเลยนี่ก็จะต้องปรับให้มันพอดีให้มีความสมดุลนี่ก็เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์และเขาได้เตือนส่วนเรื่องสตินั้น มั่นใจว่าทุกคนนั้นมีน้อยมากแทบจะไม่มีเลยไม่จะเดินจะเหินก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวจะนั่งก็ยังไม่รู้ตัวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่รู้ตัวไม่ได้เป็นผู้กำหนดตลอดเวลาสติก็จึงเป็นสิ่งที่ยิ่งมีมากยิ่งดียิ่งมีมากยิ่งกลายเป็นคนไม่พลาดไม่ผิดไม่เผลอและไม่เป็นคนที่จะ ฟุ้งซ่านเหมือนกับคนที่ขาดสตินั้นจะกลายเป็นคนเดินก็ล้มทำอะไรก็เสียหายข้าวของก็จะถูกทำร้ายทำลายขโมยก็จะมาที่จะชกชิงเอาเพราะว่าขาดสติเผลอเลอหลงลืมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้ามีสติไม่มีใครมาหยิบของเราได้เราจะไม่หลงไม่ลืมเราจะกลายเป็นคนระมัดระวังเราจะกลายเป็นคนไม่สูญเสียไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เราต้องเดือดร้อน